ไปเอาเลเวลมาบังตาซิ เหมือนเดิม เข้าไปประมวลเข้าไปหาก็เหมือนเดิม อือ ขี้คุยเหมือนเดิมมาเนี่ย ไปก็ ผมสามสิบเลเวลนะไอ้ฉันก็สามสิบเลเวลเอาทำไมอ่ะ สามสิบเลเวลแล้วยังไง ใช่ไหม คุณถามว่าคุณมีสูติบัตรไหม มีใบรับรองว่าเป็นนักดำเนินรายการของ TikTok หรือยัง สิ่งที่ผมถามคุณนะ มีระเบียบภาพรวมไหมยี่สิบสามภาพรวมสิ่งที่ถามไว้เนาะไม่มีสักข้อเลย ตามไปหาก็เหมือนเดิมมาจีบสาวยังไงกูก็จีบอยู่อย่างนั้น ผมเห็นแล้วมู่เฮ้ย แล้วยังบอกอยู่คุณจะพูดกับใครก็พูดเออแต่เวลาผมอยู่ด้วยคุณต้องพูดมันให้ผมฟัง เออเวลาผมไปฟังนะ